สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ฮัลโหล นะ 1 2 3 สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะประจำในวันพุธที่ 18 พฤษภาคม 2565 นะครับ แรม 4 ค่ำเดือน 6 ปีขาน ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะ ไม่ว่าจะออกรถ ขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆห้ามทำการมงคลในวันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นดิถีมหาสูตรนะแล้วก็ให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วยนะครับประจำในวันนี้นะ โอเคนะครับ อันนี้ <coughs> เดี๋ยวต่อมาเลย จะมาพูดถึงในเรื่องของ ความฝันสำหรับผู้ที่ฝันในแรม4ค่ำ นะฝันในแรม4ค่ำเนี่ยเป็นความฝันที่ดี มันนะครับดีนะถึงแม้ฝันร้ายก็จะกลายเป็นดี นะก็ดีหมดนะครับนะในดวงชะตา อันนี้ต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน พุธนะมีสุขมากสระหัวใหม่ในวันพุธจะเป็นความ ตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาทตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดีทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดีนะครับนะโอเคอันนี้เดี๋ยว ต่อมาเลยนะก็เดี๋ยว จะมีคนมาถามว่าเอ๊ะ ทำไม วันนี้อาจารย์ถึงได้เสียงเบาๆเหนื่อยหรือเปล่า มันก็เป็นส่วนหนึ่งอะนะ ที่ดูดวงเยอะเกินไป นะ วันนี้ก็มันกระทันหันนะ วันนี้บันทึกคลิปใช่ไหมของวันศุกร์เนี่ยที่อาจารย์พยากรณ์ว่า วันพฤหัส กับวันศุกร์เนี่ยดาวราหูกับมฤตยูดับ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะทำอะไรด้วยความไม่ประมาทเลยก็อย่าไปออก ไปข้างนอกเพ่นพ่านที่ไหน เดี๋ยว มีอะไร feedback กลับเข้ามาถูกไหม ในวันนี้เนี่ยอาจารย์อยู่ดีๆเผลอนะ ได้ยินเสียงแมว เอ๊ะแมวมา <laughs> ก็ออกไปดูข้างนอก แมวมันมาคลอดลูกเอง นะประมาณ2ตัวเนี่ยอยู่ที่แถวแถว กระถางต้นไม้แถวต้นไม้พุ่มไม้ประมาณเนี้ยนะก็ออกไปดูเอ้า แหมทำไมจะมา คลอดอะไรตอนนี้ คือตอนแรกก็จะแบบว่า จะรอให้มีโชคลาภเข้ามาก่อนไม่อยากที่จะได้สัตว์4เท้า2เท้าใช่ไหมแต่นี่มัน <laughs> ทุกครั้งเลย มันชอบมาคลอดอะไรก็ไม่รู้นะแถวนี้นกก็มาผึ้งก็มาแมวก็มาโอ้โหกระต่ายยังมี กระต่ายมันวิ่งมาเองนะ บ้านของอาจารย์เนี่ยนะโอ้โหทำไมเป็นที่ร่มเย็นซะขนาดนี้ จิตใจคนมีเมตตาธรรมก็อย่างเงี้ยถูกไหมใช่ไหมสัตว์มันยังรู้เลย นะครับก็มีมนุษย์บางคนมันก็อาจจะโง่ยังไม่รู้นะว่าอาจารย์จิตใจดีขนาดไหนใช่ไหม นี่นะพอออกไปเสร็จนะพอกลับเข้ามารู้สึกว่ากำเหมาเลยนะ ร้อนร้อนหนาวหนาวเอ้าอะไรวะ อยู่ดีๆไข้ขึ้นครับ <laughs> ว้า แหมอุตส่าห์ดูเองแหมพยายามนู่นนี่นั่นทุกอย่างต้องมีเหตุนะอยู่ดีไข้ขึ้นเฉยก็เลยแบบว่าจัด อะไรนะ ใบบัวบก แหมมันคิดช้าไปนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เขาเรียกว่า อาการกำลังอะไรนะ อะไรนะ <laughs> พูดไม่ถูกเว้ย กินใบบัวบกไป2เม็ดนะ กินมันดับไข้ถูกไหม ดับความร้อนมาหน่อยหนึ่งก็ดีนะก็ใช้วิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลนะใช้วิชากบจำศีลนะก็จำศีลเป็นสมาธินะให้ความร้อนมันอยู่ที่จุดยินโต๊ะนะ แต่ คือวิชานี้จังเจ้ามีนะจังเจ้ามีวิชากบจำศีล นะเดี๋ยวก็จะพยายามทำคลิปให้เสร็จนะแต่ก็อาจจะยาวไม่มากนะ <laughs> เสียงอาจจะเบาไปนิดนึง นะตอนนี้กำลัง แหม จับนึกไม่ออก เรื่องอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ กำลังแบบ มัน อะไรอะ เบอร์นิดๆใช่ไหม เขาเรียกว่านอยนอยใช่กำลังนอยอยู่นะเพราะว่ายา สมุนไพรเนี่ยไอใบบัวบกเนี่ยมันลดความดันถูกไหม มันลดความดันมันก็จะให้พักผ่อนนู่นนี่นั่นนะ โอเคนะก็ขอให้โชคดีแล้วกันใครจะถูกลอตเตอรี่อะไรก็ว่าไป นะเดี๋ยวทำคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวจะจำศีลเข้าอาสมแล้ว อันนี้ต่อมานะครับจะมาพูดถึง เสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะ <coughs> เซียมซีประจำวันอย่างรวดเร็วนะครับแต่เสียงเบาหน่อยให้คุณเสียบ small talk นะอันนี้ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน นะเดี๋ยวจะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ สาธุพุทธสัมมิ นะชาลิติพระศิวลีเถระพระอรหังสัพพะระพังประสิทธิเตนะเมนะครับ <coughs> ไอติมมาแล้วจ้ะ นะ <laughs> ได้เซียมซีใบที่68ช่วงชะตาท่านในช่วงนี้ก็จะมีความสุขมีความเป็นมงคล นะครับก็ถือว่าทำอะไรก็ประสบผลความสำเร็จถ้าคุณร่วมหุ้นส่วนต่างๆสิ่งที่คาดหวังก็จะสมหวัง นะ ความรักของคุณก็มีความสุขดีราบรื่นนะครับ อันนี้มาพูดถึงธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จนะแต่ท่านไม่ควรที่จะละโมบโลภมากจนเกินไป นะในด้านของการสมัครงานเนี่ยนะครับจะมีคนคอยช่วย นะให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน ส่วนคะแนนสอบดีมากคะแนนสอบดีมาก แล้วก็ <coughs> มาพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะคุณจะต้องตั้งใจในการรักษานะครับแล้วก็มีโอกาสหายเป็นปกติในไม่ช้า นะของอาจารย์นี่มีแค่ไข้เท่านั้นนะ <laughs> ลดไข้ก็พอแล้วใบบัวบกมันก็ลดอักเสบไปในตัวนึง มันคือนอนดึกมันก็เป็นทุนเดิมอยู่แล้วไหม นอนดึกดูดวงเยอะ นะบางทีก็กินอาหารไม่ตรงเวลาก็มีเหมือนกันนะขนาดวันเนี้ยที่บันทึกเทปอะนะกินเช้ากับกินเย็นไม่มืดอะ <laughs> จะว่าอะไร กินอาหารไม่ตรงเวลานะดูแต่ดวง อันนี้ เดี๋ยวต่อมาเลยนะครับมาถึงช่วง ปรากฏการณ์ผ่าดาว today นะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะถ่ายรูป แมวมาให้ดูนะ เป็นคลิปอะสั้นๆมันอยู่ข้างนอกคือแหมก็อยากยาวเข้านะแต่ว่า ยังไม่อยากเอาสัตว์สี่เท้าสองเท้าเข้าบ้านต้องการเอาโชคลาภก่อน มันสำคัญนะเนี่ย นะ <laughs> แมวมันอยู่ข้างนอกตากยุงตากอะไรกันไปก็ดูแลของตัวของมันเองแล้วกัน นะ โอเคคราวนี้ มาพูดถึง ปรากฏการณ์นะครับวันนี้สีที่ควรเว้นให้เว้นสีชมพู สีชมพูไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวันก็จะมีเขียวฟ้าสีดำสีส้มเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้เลย นะก็คือสีดำสีทองสำริดสีโกโก้นะครับ สีที่ดี นะ ดีสุดไปแล้วแล้วก็สีฟ้านะ สีฟ้าสีเหลืองได้ นะครับอัญมณีก็ออกดำๆนะทองเหลืองทองเหลืองอะไรก็ได้นะ ทิศที่ดีไม่มีทิศตะวันตกเฉียงเหนือและทิศตะวันออก เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะเพราะฉะนั้นดวงชะตาคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยวันนี้ไม่ค่อยดีนะ ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆการไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นนะทำอะไรโดยความไม่ประมาทนิดนึง นะครับคนดีสุดคนที่เกิดในวันพุธ กลางคืนจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จ คนเกิดวันอาทิตย์ นะคุณจะต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามไม่มากถึงจะประสบผลความสำเร็จคุณมีเรื่องต้องคิดนู่นนี่นั่นนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์คุณจะต้องการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีในดวงชะตา ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อในเรื่องของธุรกรรมนิติกรรมสัญญาต่างๆก็จะเป็นไป ในทิศทางที่ดี นะ ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์ให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพ เกี่ยวข้องกับ ปวดตามข้อโรคเกาต์นะลำไส้ภูมิแพ้ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี นะครับถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะ ต่อมา อันนี้ครบแล้วนะครับ มาถึง ดวงดาวในวันนี้นะ ก็ ดวงดาวก็จะมีเสาเหมือนเดิมเสียอยู่และดาวพระจันทร์ย้ายนะครับช่วง 10:30 น.จันทร์ย้าย 10:35 น.ก็ไปอยู่ที่ราศีธนู นะอยู่ที่ราศีธนูเล็งชาวลัคนาราศีเมถุน นะครับเพราะฉะนั้นดาวจันทร์ในวันนี้ดีไม่เสียนะครับ คุณก็มีโอกาสได้พึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่มีเสน่ห์ในตัวเองนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็พระจันทร์ก็ติดพิษนาคนะ พิษนาคเนี่ยนะครับในดวงชะตาก็ ให้ระวังภัยทางน้ำนะครับแล้วก็การมีแผลเรื้อรังรักษายากหรือได้รับความกระทบกระเทือนอะไรสักอย่างนะ ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่ง นะครับตั้งแต่ช่วงเวลา 16:00 น. 4 โมงเย็น ไปจนถึง 23 นาฬิกา 5 ทุ่มไปแล้วนะก็ถือว่าดีจันทร์ก็ไม่ได้เสียหายตรงไหน นะครับถ้าใครทำอะไรช่วงกลางคืนเนี่ยต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่ง นะ อันนี้ ต่อมามันเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ย อันนี้18 ตังก่อนเนาะ ชาวราศีเมษนะครับดวงชะตาคุณวันนี้เนี่ยการงานคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางติดต่อสื่อสารนู่นนี่นั่น นะดาวประจำตัวอยู่ในภพวินาศนะครับก็ต้องระวังความเสียหายทำอะไรก็ต้องโดยความไม่ประมาทนิดนึง นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยส่วนในด้านของการเงินการทองก็ยังถือว่ามีรายจ่าย แต่การเงินของคุณอีกไม่นานก็จะดีขึ้นนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภดวงชะตาคุณเนี่ยถือว่าการงานนะครับค่อยไปค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะครับในด้านของการเงินของคุณเนี่ยก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะส่วนในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยคนรักคู่ครองก็จะนำโชคลาภมาให้แต่ในวันนี้ดาวอังคารไม่ดีก็ต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วย นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนชาวราศีเมถุนในดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพุธ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับก็เป็นเกษตรอยู่ในดวงชะตาถือว่า ดวงคุณเนี่ยก็จะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ดีอำนาจวาสนาดีนะในด้านของการเงินเนี่ยดาวพระจันทร์ของคุณเนี่ยก็ไปอยู่ในภพปัตตานีมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามแต่คุณก็จะรับกลับเข้ามาด้วยเช่นกัน นะก็ระวังความเสียหายอย่างไม่คาดฝันเรื่องงานด้วยนะครับ ส่วนความรักนะให้ระวังอารมณ์นิดหนึ่งนะอาจจะหึงหวงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยนะ คือในดวงชะตาของคุณเนี่ยอิทธิพลดาวการงานไปอยู่ในภพสุภะแต่วันนี้ให้ระวังในเรื่องของเครดิต การถูกใส่ร้ายป้ายสีนู่นนี่นั่นนะทำอะไรโดยความไม่ประมาทนิดนึง ส่วนการเงินของคุณเนี่ยต้องขยันขันแข็งมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จนะ ในด้านของ ความรักเนี่ยนะครับก็ถูกอัธยาศัยกันดีเพราะคุณรู้จักนิสัยใจคอนู่นนี่นั่นนะครับ ดาวประจำตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในภพ อรินะมักมีปัญหาอุปสรรคต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะในดวงชะตาของคุณเนี่ย ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์ดวงคุณเนี่ยดาวประจำตัวไปอยู่ในภพการงานคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยคิดในเรื่องของงานนู่นนี่นั่น นะครับการงานก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงยังไม่ค่อยนิ่งระวังมีรายจ่ายมากมีปัญหาเรื่องทรัพย์สินต้องระวังนิดหนึ่ง นะแล้วก็ในด้านของความรักในวันนี้ก็ถือว่าดีจะมีโชคนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ราศีกันเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพุธก็อยู่ในภพมรณะอยู่ นะงานก็ต้องระมัดระวังนิดนึงทำอะไรโดยความไม่ประมาทนะครับ แล้วก็ระวังเครดิตนิดนึง นะในดวงชะตาทำอะไรก็อย่าประมาทนะครับอาจจะมีชื่อเสียงเกิดขึ้นนะ อาจจะ <laughs> ต้องระวังนิดนึง ในด้านของการเงินของคุณเนี่ยก็ถือว่ามีรายจ่ายไปกับเพศตรงข้ามแต่คุณก็จะรับกลับเข้ามาด้วยเช่นกัน ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลชาวราศีตุลดูชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระจันทร์ไปอยู่ในภพสัจจะนะครับงานที่เกี่ยวข้องกับสังคมคนเยอะๆนู่นนี่นั่นคุณจะต้องการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีนะครับ ในด้านของการเงินของคุณเนี่ยยังมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะทำอะไรก็โดยความไม่ประมาทนิดนึงคู่สัญญาก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระอาทิตย์ก็ไปอยู่ในภพปัตตนินะครับการงานในวันนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องขยันให้มาก นะระวังในเรื่องของคำพูดเอกสารแล้วก็การเงินของคุณในวันนี้ก็ถือว่าทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะให้ระวังปัญหาอาจจะมีการทะเลาะกับคนที่อายุน้อยกว่านะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูราศีธนูดูคุณจะรับการ ช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี นะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิง การเงินจะได้เงินจากการเดินทางการติดต่อสื่อสารหรือได้เงินจากทางไกล นะครับระวังปัญหาอุปสรรคเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องนิดนึงนะ แต่จะมีคนอิจฉานะครับต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรในดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระศุกร์คุณไปอยู่ในภพสัจจะ นะครับงานที่เกี่ยวข้องกับคนเยอะๆนะแต่ความเสียหายก็จะมีด้วย ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับความรักคู่ครองก็อาจจะยังไม่ค่อยดีนักในช่วงนี้ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมชาวราศีกุมดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวอังคารไปอยู่ในภพ การเงินนะเพราะฉะนั้นคุณจะได้เงินจากงานแต่คุณก็จะมีรายจ่ายระวังความเสียหายจากงานด้วยนะครับอาจจะทำให้คุณ เสียเงินได้ นะระวังการเงินให้ดีนะครับส่วนในด้านของความรักคู่ครองก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดี นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีนชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการ งานเนี่ยนะครับ ดาวพฤหัสบดีของคุณเนี่ยก็เป็นเกษตรดีมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะให้ระวังความขัดแย้งมีเสียหายระวังอุบัติเหตุต่างๆปัญหาความขัดแย้งนิดนึง นะต้องใจเย็นไว้ก่อนนะครับ ในด้านของการเงินของคุณเนี่ยก็มีโอกาสได้เงินแต่ก็มีรายจ่ายรออยู่ด้วยเช่นกัน นะของชาวราศีมีนนะครับ แล้วก็คุณก็มีโอกาสที่ดีบุตรบริวารช่วยเหลือการงานได้นะ อันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยจะมาถึง เสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนนอนกินใบบัวบกอีก2 เม็ด <laughs> ต้องลดไข้อย่างเดียวพอละ จุด ใบที่1นะครับ ชุดใบที่2ชุดใบที่3โอเคเวลา10วิเริ่มเช็คของซาสีงอชีปล่อยก็จับคนที่ได้ไพ่ใบที่1วันนี้คุณได้ปั๊บ ราชินีถือถ้วยนะครับคือดวงชะตาคุณเนี่ยทำอาชีพธุรกิจส่วนตัว ต่างๆถือว่าดีเป็นนายหน้านะครับเป็นที่ปรึกษาต่างๆงานด้านศิลปะดีหมดนะ การเงินก็มีพอใช้อยู่นะครับความรักก็มีโอกาสได้เข้าสังคมและจะได้พบเจอคู่ครองนะ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่2ที่คุณได้ปั๊บราชาถือถ้วยนะ คือดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับถือว่าคุณเหมาะสมเกี่ยวข้องกับครูอาจารย์แพทย์เจ้าของร้านอาหาร นะการเงินของคุณจะต้องวางแผนไว้ก่อนถึงจะดีนะครับ ส่วนคนโสดก็มีโอกาสที่ดีด้านความรัก ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้ฟัก8ถ้วยนะคือดวงชะตาคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายต่างๆนะครับอารมณ์ก็อาจจะเบื่อเซ็งนะการเงินยังมีพอใช้อยู่นะครับ ส่วนในด้านของความรักคุณอาจจะมีความรู้สึกที่ผิดหวังนะแต่ไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ นะไม่เอาเวลาไปมุ่งในเรื่องของการงานดีกว่านะ โอเคนี่ครบแล้ว12ราศีนะถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ